สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา test ตัวโคมัสุ PC 300-5 ก่อนที่จะส่งลูกค้านะครับตัวนี้ครับผมครับ ไปดูอันนี้ก็จะเป็นตัวปั๊ม2ตอนนะผมครับ PC 300-5 เดี๋ยวเราจะลอง test ตัวท้ายก่อนครับผมครับ ที่แรงดัน250 บาร์นะผมครับ ก่อนที่ทำการส่งลูกค้า ไปดูกันครับผมครับ นี่คุณกรกฎ100 บาร์ครับ200 บาร์ครับผม250 บาร์สบายๆเลย อันนี้เราก็ test ที่แรงดัน250 บาร์ครับผมครับ ปั๊มยังเงียบอยู่นะผมไม่มีรอยรั่วซึมนะผม เดี๋ยวเราจะดูอุณหภูมินะครับผมครับของตอนหลังที่เรา test ตะกี้อันนี้มือแตะไปครับเย็นเจี๊ยบเลย อุณหภูมิตอนนี้อยู่ประมาณ39เดี๋ยวลองวัดตอนหลังดูครับที่เรา test ตะกี้39ลงครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งฮะเราจะมา test ตอนหน้านะผมครับที่แรงดัน250 บาร์เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวปั๊มของโคมัสุ 300-5 PC 300-5 โอเค